อยากสร้างบัญชี Business Facebook ขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้เริ่มต้นไม่ถูก แถมหน้าตาตอนนี้ก็ยังเปลี่ยนไปหมดเลย อะไรเป็นอะไร ก็ไม่รู้จะไปกดปุ่มไหนก็งงไปหมดเลย ในคลิปนี้พี่นุกก็เลยจะมาบอกนะวิธีการสร้าง Business Facebook สำหรับปี 2023 นะครับ ว่าต้องตั้งค่ายังไง กดตรงไหนบ้างนะครับ เป็น step by step ให้ทุกคนเอาไปทำตามกันได้ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลย ต่อไปเราก็มาลงมือสร้าง Business Facebook อันนี้จะเป็นเวอร์ชัน2023 นะ เราก็เริ่มต้นเข้าไปที่ตัวเบราว์เซอร์ที่เราใช้งานได้ นั่นคือเข้าไปตรง URL นี้ฮะ http business.facebook.com/overview นะครับ แล้วหลังจากนั้นให้ดูตรงนี้ฮะคำว่า create account เห็นไหมครับ ตรงที่ตัวอักษรชี้อยู่ กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นให้เราใส่ลงไปนี่มันจะมีอยู่ 3 ช่องตรงนี้นะฮะ your business and account name ตั้งชื่อให้เป็นแบบภาษาอังกฤษนะครับ หรือว่าจะเป็นภาษาไทยก็ได้ your name นะครับ ชื่อของเราเป็นชื่อกับนามสกุลใส่ลงไป ส่วน your business email address นะครับ อีเมลตรงนี้จะต้องเป็นอีเมลที่สามารถติดต่อได้จริง และเป็นอีเมลที่ผูกกับตัว Facebook ของคุณ อันนี้จำเป็นมาก ๆ เลย หลังจากนั้นกด submit ลงไปเลยครับ ระบบของตัว Business Facebook เนี่ยจะบอกว่าให้เราไป confirm อีเมลของเรา นี่คลิก the link ที่ send ไปที่อีเมลนี้ อันนี้ผมขอปิดเอาไว้ หลังจากนั้นก็กด done ได้เลย พอกด done เสร็จเรียบร้อยปั๊บเข้ามาดูที่อีเมลของเรา อย่างนี้ผมมาเปิดแล้วนะครับ นี่มันจะมีคำว่า confirm your business email กดคลิกลงไปเลยนะครับ ตรงนี้หน้าตาของคำอธิบายจะเป็นอย่างนี้นะครับ Business Manager ให้เรา confirm email address นี่ครับ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะ ให้เรา confirm แบบนี้ ปุ่มที่เราจะกดคือปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะฮะ confirm now ก็คลิกเข้าไปเลยนะ พอคลิกเข้ามาเรียบร้อยปั๊บ มันจะเข้ามาสู่หน้าตาของตัว business setting นี่ครับ นี่อันนี้คือเป็นตัวที่ผมตั้งชื่อเอาไว้เนาะว่าเป็นตัว DigitalNook Academy นี่ครับผมหนึ่งคนที่อยู่ในนี้ก็คือตัวเราเองนี่นะฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้คือถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเปิดบัญชี Business Facebook เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ มาอันดับต่อไปครับ งานที่เราจะทำก็คือไปเพิ่มคนไปเพิ่มทีมงานเข้ามาช่วยบริหารในตัว Business นี้ เพราะว่ามันจำเป็นจะต้องมีคนที่อยู่ในนี้อย่างน้อย 2 คนที่ไว้ใจได้ 1 คือตัวเรา 2 คือทีมงานที่เราสามารถไว้ใจได้ 2 คนนี้ขอให้เป็นแอดมินระดับที่จะสามารถเอาคนเข้าคนออกจำเป็นมากๆนะครับ บางคนมีเพียงแค่คนเดียว แล้วเกิดสมมุติว่าบัญชีนี้มันเจ๊งไปบัญชี Facebook นี้นะมันเจ๊งไป จะทำให้เรามาบริหารจัดการเพิ่มคนเข้าคนออกเนี่ยลำบากนะ ดังนั้นใส่ไป 2 คนนะครับที่ไว้ใจได้ และทีมงานที่เหลือเนี่ยเราก็ให้เป็นระดับของ employee นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง มาเลยครับ อันนี้คืออยู่ในหน้าของตัว business setting นะครับ เมื่อกี้ที่ค้างเอาไว้นะ ให้เรามาดูตรงคำว่า add นะครับ ตรงนี้นะ มันจะมีแถบด้านซ้ายนี้สังเกตมันจะมีคำว่า user แล้วก็ people พอเรากดตรงนี้นะครับ มันจะมีตรงนี้เป็นปุ่มที่เรียกว่า add นะครับ เราให้กดคลิกลงไปนะครับ จะเป็นการเพิ่มทีมงานเข้ามาอยู่ใน business นี้ วิธีการเชิญนะครับ คุณจะต้องใส่เป็นอีเมลลงไปฮะ เห็นไหมครับ enter email address ในช่องนี้ แล้วมันจะมีคำว่า assign business role คือหมายความว่าเราจะกำหนดให้บทบาทของทีมงานเนี้ยเป็นอะไร เหมือนที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับ มันจะต้องมีคนที่เราสามารถไว้ใจได้เนี่ยสองคน 1 คือเรา 2 คือทีมงานที่เราไว้ใจได้ กำหนดสิทธิ์ตรงนี้ครับให้เป็น admin access ย้ำอีกรอบหนึ่งอีเมลครับ อันนี้คือเป็นอีเมลของทีมงาน ตัวข้างบนนี้นะครับ เห็นไหมที่ผมเขียนว่าเป็น employee access อันนี้จะเป็นพนักงานทั่วไปให้เป็น employee แต่ถ้าเป็นพนักงานที่เราไว้วางใจได้ให้เป็น admin access ส่วนตรงนี้ครับ ให้เรามาดูตรงด้านซ้ายนะฮะ ตรงนี้นะ มาดูตรงด้านซ้าย ระดับแอดมินนะครับ ให้คลิก Show Advanced Option ด้วย กดลงไปแล้วปั๊บ เป็นอะไรครับ มันจะมีอยู่ 3 อัน คือ Finance Analysis Finance Editor แล้วก็ Developer นะครับ อันนี้ผมแนะนำถ้าเป็นระดับแอดมินนะครับ ก็ให้กดคลิกได้เลยนะครับ ตรงนี้ 3 อันเนาะ หลังจากนั้นก็กด next ไปนะครับ ตรงนี้นะ กด next ไป เมื่อกด next ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เขาก็จะเป็นการให้เรา invite ฮะ invite ทีมงานเข้ามา กดคลิกตรงนี้เลย ปุ่มสีฟ้าๆตรงนี้ กด invite ครับ มังระบบก็จะบอกว่า invite เนี่ยจะส่งไปหาเขานะฮะที่อีเมลของทีมงานนะที่เราใส่ไว้ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ มันจะส่งไปหาอีเมลของเขา แล้วก็บอกว่า อ้าว ตอนนี้ฉันส่งให้เธอแล้ว รบกวนไปเปิดด้วยนะครับ ทีมงานก็จะดำเนินการฮะไปเปิดอีเมลของเขา ย้ำเลยนะครับว่าอีเมลที่เราเชิญเขาไปเนี่ยจะต้องเป็นอีเมลที่เขาใช้ Facebook ตัวนั้น เช่นสมมติว่านาย A นะครับใช้ Facebook A แล้วก็ใช้อีเมลที่กับ Facebook ตัวนั้นเป็น a@gmail.com นะครับ ต้องบอกว่าให้เขาไปเปิดอีเมลนั้น และตอนที่เขาเข้าไปในเครื่องนะครับคอมพิวเตอร์ต้องล็อกอิน Facebook ที่ใช้อีเมลตัวนั้นด้วย นี่คือรูปแบบของอีเมลที่ทีมงานเขาจะได้รับนะครับ มันจะมี subject แบบนี้ นั่นก็คือมีคำว่าตัว business account ได้ invite คุณเข้าไปทำงานด้วย ยกตัวอย่างตัวนี้นะฮะ เป็น DigitalNook Academy has invited you to work on their business นะครับ เจอ subject แบบนี้ เจอ title แบบนี้นะฮะ ก็กดคลิกลงไปเลย แล้วเนื้อหาข้างในนะฮะ มันจะเป็นคำนี้ ก็คือคำว่าคุณได้รับการ ให้เข้าไปใช้งานในตัว DigitalNook Academy นะครับ เป็นชื่อ Business กด Get Start ได้เลยนะพอกด Get Start ได้เลยปุ๊บ หลังจากนั้นครับ มันจะเข้ามาสู่หน้าจอของตัว Business Facebook สิ่งที่ทีมงานจะต้องทำก็คือการใส่ชื่อลงไปนะครับ ชื่อตรงนี้จะเป็นอะไรก็ได้ เป็นภาษาไทยไม่มีปัญหา ภาษาอังกฤษก็ได้ หลังจากนั้นก็กด continue นะครับ continue เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะบอกว่าจะมีการรีวิวนะ business information กด continue ไปเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะบอกว่าทุกอย่างโอเคไหมเรียบร้อยหรือเปล่านะครับ เขาก็มีการย้ำตัวอีเมลด้วยว่าอันนี้ถูกต้องนะ โอเคไหม หลังจากนั้นให้กด accept invitation นะครับ ที่ปุ่มสีฟ้านี้ กดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ confirm อีกหนึ่งรอบนะ ด้วย password ของ Facebook Account นั้นๆ กรอกลงไป หลังจากนั้นก็กด submit ด้วย กระบวนการต่างๆเหล่านี้นะฮะต้องจำเรื่องของรหัส password ให้ดี ใส่ผิดนี่ก็เดี๋ยวก็โดนบล็อกอีกนะครับ อันนี้ต้องระวังดีๆนะแล้วหลังจากนั้นครับ ถ้าใส่ถูกต้องนะครับ หน้าจอจะ redirect มาที่ตัว business ที่เราสร้างเอาไว้นะครับ ทีมงานเขาก็จะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เองโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าที่ต่อไปของเรา หลังจากที่สร้าง business เรียบร้อย เราจะต้องมีการเพิ่มบัญชีโฆษณาเข้าไปในตัว business ตัวนี้นะครับ นี่เราเพิ่มบัญชีโฆษณานะฮะ สิ่งที่เราจะต้องทำตรงนี้ ดูตรงนี้ครับ ด้านซ้ายมือเมนูด้านซ้าย เลื่อนไปตรงคำว่า account แล้วมีคำว่า ad account ให้กดคลิกลงไปเลยครับ กดคลิกลงมาเรียบร้อยตรงนี้ด้านขวามือ อันดับแรกสุดเลย มันจะไม่มีบัญชีโฆษณา ให้เรากดตรงนี้ครับ กด add คลิกตรงนี้ได้เลย เพื่อที่จะเริ่มต้นสร้าง คลิกลงไปเบาๆ แบบนี้ มันจะมีขึ้นมาอยู่ 3 อัน add an ad account request access to an account กรณีนี้เราจะสร้างบัญชีโฆษณาใหม่นะครับ ให้กด create a new ad account นะ กดคลิกไปเลยนะครับ มันจะขึ้นมาให้เราใส่มีอยู่ 3 อย่าง นั่นก็คือ ad account name นะครับ อันนี้คือตั้งชื่อเป็นบัญชีโฆษณาของเรานะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษไม่มีปัญหา time zone ขอให้เป็นประเทศไทยก็เป็นบวก7นะครับ เป็น GMT บวก7เนาะ Asia Bangkok แบบนี้ ส่วน currency เลือกเป็นไทยบาทจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ อันนี้แนะนำแบบนี้แล้วก็กด next ไปได้เลย กดเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้านี้จะถามว่าบัญชีโฆษณาตัวนี้จะใช้กับธุรกิจของใคร ของเราหรือว่าของลูกค้า ถ้าเป็นของเรานะครับ คุณเป็นเจ้าของธุรกิจเองให้กดเลือกเป็น my business นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็กด create ได้เลย เมื่อกด create เรียบร้อยปั๊บระบบก็จะทำการรอนิดหนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือเราไปทำอย่างอื่นต่อ นั่นก็คือการกำหนดบทบาทของทีมงานนะครับ ในบัญชีนี้นะ บัญชีโฆษณาที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เราจะทำการ assign นั่นคือการกำหนดบทบาทว่าบัญชีโฆษณาตัวนี้ใครจะเป็นผู้ดำเนินการได้บ้าง แล้วแต่ละคนนั้นมีสิทธิ์ยังไง 2 คนแรกที่ผมพูดถึงนะครับ เป็นคนที่เราเชื่อใจนะครับ ก็ให้เขา ติ๊กลงไปเลยนะครับ ติ๊กเลือกคน 2 คนนี้นะอย่างของผมนี้เห็นไหมมีตัวผมเอง แล้วก็มีตัวของทีมงานนะครับ ให้กดเป็นตรงนี้ฮะเป็น full control นี่ครับ full control กดตรงนี้เลยนะครับ เป็นทีมงานบริหารเป็น full control เพื่อที่จะบริหารจัดการได้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็กด assign ครับ ตรงนี้กด assign ได้เลยนะต่อไปก็จะเป็นการเพิ่มข้อมูลการชำระเงินโฆษณานะครับ จะเป็นเรื่องของบัตรเครดิตนะ อันนี้ให้เราใส่ลงไป เมื่อเราสร้างบัญชีโฆษณาเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะเด้งขึ้นมาบอกว่า ตอนนี้ถูกสร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว หน้าที่ของเราก็คือใส่ข้อมูลการชำระเงินลงไปนะครับ add payment info มันจะขึ้นมาเป็น default ให้กับเรานะครับ ว่า location คือประเทศไทย currency เป็นไทยบาท time zone +7 หลังจากนั้นกด next ได้เลยทันทีนะครับ มีอยู่ 2 อย่างที่เราจะใส่ในหน้านี้นะครับ ตัวแรกก็คือ business and tax info ให้ลูกกด edit เข้าไปนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ทำบริษัทแล้วมีเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ เป็นบริษัทที่จดแวตแล้วนะครับ ให้ใส่ตรงนี้ลงไปเลย ถ้ายังไม่ได้ทำตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ถ้าใครใส่แล้วก็กดตรงนี้ไป แล้วก็กด done นะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเราใส่ตัว business ID ไปแล้ว อีกส่วนหนึ่งก็คือการจะใส่ครับเป็นเรื่องของแบบ payment method นะครับ ว่าเราจะเลือกใช้อะไร ตอนนี้มันจะมีอยู่ 2 อย่างก็คือเป็น debit หรือ credit กับอีกอันก็เป็น PayPal นะ ของเรานะครับ ส่วนใหญ่ใช้บัตรเครดิตกันนะครับ ให้เลือกตัวข้างบนเนาะ หลังจากนั้นก็กด next ได้เลย พอกด next เสร็จเรียบร้อย ตรงนี้จะเป็นเรื่องของรายละเอียดของตัวบัตรเครดิตนะครับ หรือว่าบัตรเดบิต ใส่ลงไปเลยนะครับ ชื่อ แล้วก็เลขของบัตรเครดิต วันเดือนปี วันหมดอายุของบัตรนั้นนะครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็กด save ได้เลย ต่อไปครับ เราก็จะไปการเพิ่ม information เพิ่มข้อมูลของผู้ชำระเงิน เพื่อให้สามารถทำเป็นใบเสร็จรับเงินเอาไปเสียภาษีได้ ทำยังไงมาดูกันนะครับ ตรงนี้เรากลับไปที่ตัวหน้าของตัว business setting พอมาถึงหน้าของ business setting ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้สังเกตดูปุ่มนี้ครับ อันดับแรกเลย ให้ดูตรงเครื่องหมายขีด 3 ขีดตรงนี้นะ ตรงบริเวณนี้เลย แล้วหลังจากนั้นให้ไปหาคำว่า billing ตามภาพนี้นะฮะ billing ตามภาพนี้แล้วก็กดคลิกลงไป คุณจะมาเจอหน้านี้ครับ เป็นเรื่องของแบบ payment activity เจอหน้านี้เสร็จให้ไปดูคำว่า payment setting นะครับ ตรงนี้นะ กดคลิกลงไปปั๊บเขาให้ มันจะมีตรงนี้ครับที่เราจะต้องมาดูหน้านี้นะ ให้ไปคำว่า business info เห็นไหมครับ ตรงนี้ด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายล่างตรงนี้นะ business info แล้วมองไปทางขวานิดนึงฮะไปตรงคำว่า edit นะครับ จะเป็นการเพิ่มข้อมูลบริษัทลงไปนะครับ กด edit ลงไปปั๊บ หน้าจอจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ ให้ใส่เป็นเรื่องของตัว tax information นะครับ ก็ country ก็เป็นประเทศไทย currency ไทยบาท time zone เป็น GMT บวก7นะครับ business name ก็ใส่ตามที่เราไปจดทะเบียนไว้กับ เป็นชื่อของบริษัทเรานะครับ ใส่ไปเลยตรงนี้นะ แล้วก็ตัว business address นะครับ ตรงนี้ระวังให้ดีๆ ตอนที่จะใส่นะครับ อย่าใส่ให้ยาวเกินไป เขามี street address อยู่ 2 บรรทัด ถ้าใส่ยาวเกินไป มันจะไม่ไปปรากฏอยู่ในหน้า billing อันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ ใส่ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เรื่องของ จังหวัดตำบลอำเภอ ตำบล เช็คให้ถูกต้อง ตรงนี้นะครับ รหัสไปรษณีย์ post code VAT ID นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันตรงนี้เรามี VAT ID เรามีบัญชี ถ้าเรามีเลขภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับของบริษัทก็เอามาใส่ตรงนี้ ถ้ายังไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ แล้วหลังจากนั้น advertising purpose เขาก็คือจะถามว่าคุณจะซื้อโฆษณานี้ให้กับตัวเอง หรือว่าทำให้กับคนอื่น ในกรณีที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจเองนะครับ ก็ทำเป็น yes I'm buying ads for business purpose นะ แล้วหลังจากนั้นกด save ได้เลย ก็เสร็จสิ้นการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ กับการตั้งค่า Business Facebook ในปี 2023 ซึ่งทุกคนสามารถเอาไปใช้ยิงโฆษณาได้เลย ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องการตลาดออนไลน์นะครับ ก็กด subscribe ช่องนี้เอาไว้ได้เลย พี่นุกจะมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ